โอ้ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวโอ้โหปั้นเป็นข้าวเหนียวช้าๆค่อยๆกินลูก โอ้ลูกชายชอบกินข้าวเหนียวโอ้ข้าวเหนียวเป่าๆเลยเก่งจังเลยข้ามย่ำย่ำย่ำ โอ้ให้พ่อป้อนนะครับโอ้ น้อยๆนะลูกเก่งจังเลยนี่ข้าวเหนียว
ใจเย็น
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเก่งจังเลยโอ้โห หนุ่มเจ้าเหนือมากินข้าวเหนียวเจ้า
ๆข้าวเหนียวจิ้มไข่
แล้วก็เหนียวจิ้มไข่อะเจ้า เอาไข่เอาป่ะไข่ไม่เอาเอาจะกินข้าวเหนียวเปล่าๆเจ้าหนุ่มเจ้าเหนือโอ้ย
อืม
แซ่บกับเจ้าโอ้ไม่เอาไข่ไม่เอาไข่
โอ้คนบอกใคร
ไม่เอาไข่ไม่เอาไข่เอาข้าวเหนียวอย่างเดียว
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ
นี่เหรอ้
ยเก่งจังเลย อันหนุ่มเหนือแม่หนุ่มเชียงใหม่แม่กินแต่ข้าวเหนียวเจ้าโอ้เก่ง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  อุ้ย โอ้ผู้ใดว่ามักเนาะสาวจะไหนสาวเจียงไฮ้จะมักเนาะ
อืม
มักหนุ่มเชียงใหม่ไหมเนี่ยโอ้โห
นะ
เนี่ยเอาข้าวเหนียวอีกโอ้อีกปั้นหนึ่งเลยเหรอพอ้แล้วอีกกินเยอะนะค่อยไม่เล็กหน่อย
ปั้นหนึ่ง โอ อืม
แค่นี้ก็หนูไม่ใช่หมูแล้วทุกวันนี้หนูก็จะไม่ใช่หมูแล้วลูก โอ้ยหนูไม่ใช่หมาแล้วลูกหนูจะเป็นหมูแล้วลูก คุณหมอบอกว่าหนูอ้วนเกินไปแล้วกินแต่ข้าวเหนียวอะลูก โอ้ยข้าวเหนียวอุ่นๆมันร้อนๆเลยพอแล้วอิ่มแล้วก็เจ้า
กินยัง